ญาติเผยอาการตำรวจกลับใจช่วยกำนันนกหลบหนีล่าสุดนั้นเครียดหนักหวั่นโดนคดี ติดตามความคืบหน้าคดียิงสารวัตรแบงค์ หลังจากที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแถลงข่าวเปิดเผยภาพวงจรปิดบางส่วนของเหตุการณ์ยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์ภายในที่ทำการของกำนันนก โดยมีข้อมูลตำรวจที่เข้าร่วมงานเลี้ยงในคืนวันที่ 6 กันยายนมีทั้งหมด 29 นายแบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มผู้เสียชีวิต 2 นายก็คือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัว สวสทล1กกสบกทลหรือสารวัตรสิวและพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับ 2 บัญชาการทางหลวงหรือผู้กำกับเบิ้มกลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่ให้การช่วยเหลือผู้ต้องหามีทั้งหมด 6 นายถูกออกหมายจับฝากขังต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก่อนหน้านี้กลุ่ม 3 เป็นกลุ่มให้การช่วยเหลือสารวัตรแบงค์และพันตำรวจโทวสินทร์นำส่งโรงพยาบาล 6 นายกลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่มที่หลบหนีออกจากที่เกิดเหตุหลังเหตุการณ์มี 14 นายกลุ่มที่ 5 มี 1 นายให้การช่วยเหลือทั้งรองผู้กำกับวสินทร์และให้การช่วยเหลือกำนันนกคือร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ชวานเกียรติธนารองสวปสภ.เมืองนครปฐมจากภาพวงจรปิดพบว่าให้การช่วยเหลือพันตำรวจโทวสินทร์แต่ชุดสืบสวนกลับพบหลักฐานภายหลัง หลังจากนั้นร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์กลับไปช่วยคุ้มครองกำนันนกหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุโดยขับรถจักรยานยนต์นำหน้าขบวนรถของกำนันนกแล้วมาจอดปิดทางบริเวณทางกลับรถอำนวยความสะดวกให้กับกำนันนกหลบหนี ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 17 กันยายนรายการลุยชนข่าวเปิดใจญาติของร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ซึ่งระบุว่าไม่ทราบเรื่องวันเกิดเหตุทราบอีกทีก็โดนเรียกไปสอบสวนที่ภาค 7 ถ้าโดนหมายจับก็ต้องปล่อยให้ดำเนินการตามขั้นตอนส่วนครอบครัวก็ตั้งรับและหาวิธีแก้ไขต่อไป ภรรยาของร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ ได้ให้ข้อมูลว่าตนไม่ทราบเรื่องว่าร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ไปทำอะไรในคืนวันเกิดเหตุ และร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ก็ไม่ได้มาเล่าให้ฟังเพราะเขาจะไม่เอาเรื่องงานมาเล่าให้ครอบครัวฟังอยู่แล้วเขาเป็นคนที่รักครอบครัวส่วนเรื่องความสนิทกับกำนันนกนั้นไม่ทราบเลยว่าสนิทหรือรู้จักกันแค่ไหนหลังจากที่เกิดเหตุก็ถูกเรียกไปสอบสวนที่ภาค 7 ทุกวันซึ่งร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ก็มีความเครียดอย่างเห็นได้ชัดตนเองก็เครียดเพราะโดยปกติแล้วครอบครัวก็มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้วยังมาเจอเรื่องนี้ทำให้ตนต้องออกมาอยู่กับญาติที่นี่เพื่อมารอติดตามข่าวด้วยกันหลายคน เพราะอยู่บ้านคนเดียวที่บ้านก็เครียด หลังจากนี้ถ้าร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ถูกออกหมายจับครอบครัวก็ต้องตั้งรับแล้วก็แก้ไขกันไป